สวัสดีจ้าพี่น้อง แม่ก็มาบ้านสวนเนาะ แม่ก็อยู่กับงานศพของคุณลุงเนาะ บ่ได้ว่างเลยพี่น้องเอ้ยบ่ได้เฮ็ดคลิปเลย อ่ามื้อนี้แม่สิเฮ็ดคลิปเด้อพี่น้อง ฝากพี่น้องเบิ่งคลิปให้แม่นี่เด้อฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้แม่นี้นำเด้อพี่น้องเด้อกดติดตามให้นำเด้อโอ้ยากหลายพี่น้องเอ้ยอยากสิเฮ็ดคลิปคือผู้อื่นก็บ่ได้มีเวลาเลยเฝ้าคนป่วยเฝ้าคนป่วยนึงแล้วพ่อของคนป่วยตายได้สองคืนแล้วพี่น้องแม่บ่ได้ว่างเลย <laughs> แม่ฝากกดติดตามแม่นำเด้อพี่น้องมื้อนี้แม่สิสิบ่ตัดไม้อ่าไผ่กิมซุงนี่แม่จะบ่ตัดเด้อพี่น้องแม่สิไว้ลำเนาะแต่ถ้าลำไหนมันแน่นกันกระจังสิตัดเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มเนาะอันนี้เฮาก็ปล่อยอันไหนบ่แน่นเฮาก็ปล่อยไว้ก่อนแต่มื้อนี้แม่สิไปเอาอันเขียวอีสานพี่น้อง เอาเขียวอีสานมามาไว้ทาไปแกงเปอะอยู่พูนพี่น้อง ไปพี่น้องแม่สิพาเบิ่งหน่อไม้แล้วก็สิไปตัดหน่อไม้เขียวอีสานกันพี่น้องไป นี่พี่น้องไผ่กิมซุงพี่น้องแม่ก็เอาไว้ล่ำเนาะเอาไว้ล่ำแต่อีอันนั้นอันนี้ล่ำนี่เดี๋ยวอีกนั่นก็จังว่างก็จังสิมาตัดไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มเนาะล่ำนี่ล่ำนี่ตัดเฮ็ดหน่อไม้ส้มเพราะว่ามันมันง่อยอยู่พี่น้องมันง่อยอยู่เนาะอันนี้ก็ไว้ล่ำพ่อเป็นนี่แต่มันก็ออกดีอยู่พี่น้องมันออกอยู่เรื่อยๆแหละเนาะผักปังแม่น้ำก็ปีนี้ก็คือสิท่วมแค่นี้แหละพี่น้อง อันนี้ไผ่บงหวานเบิ่งไหมโอ้ได้แหนงน้อยมาเนาะมันก็สิบ่ค่อยอันงามปานใดเนาะเพราะแม่ปลูกจิ้มเลยไผ่ก็ได้ อันนี้ก็ไว้หาหกลำเดี๋ยวค่ะมันอันนั้นก็ค่อยสิใส่ขี้ไก่มันเนาะอันกับไผ่กิมซุงปีหน้าก็ซับได้พี่น้องก่อนนั่นแต่ก็ไว้ลำตลอดเนาะนั่นปีหน้าก็ซับได้แหละก่อนนั่นเนาะเขาก็ปลูกไปเรื่อยๆพี่น้องปลูกกันอ่ากันดินพังนี่ดินพังนี่พี่น้องนี่สุดไปนี่เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ก็สิเอามาปลูกตรงนี้อีกจักลำอีกจักกอนึงเนาะให้มันแน่นไปเพื่อที่จะบ่ได้ให้บ่ให้ดินมันทรุดเนาะพี่น้องโอ้ยกอนี่ก็คือเก่าล่ะพี่น้องมันก็หลายอยู่หลายพอได้กินอยู่เนาะพี่น้องเนาะอันไหนนั่นเฮาก็ไว้ลำนี่อันอันนี้ก็สิไว้ลำเนาะพี่น้องเบิ่งลำใหญ่ๆเด้พี่น้องเบิ่งหน่อใหญ่แม่ตัดแม่ยังบ่ทันได้นั่นเลยนี่มัวแต่เฮ็ดเวียกมัวแต่ไปเฝ้าคนป่วยพี่น้องออกดีเด้อพี่น้องอันนี้ก็สินี่ก็แม่สิไว้ลำเนาะอันนี้ก็เดี๋ยวก็สิตัดพ่อมันนั่นแม่ก็สิตัดนี่เนาะพี่น้อง อันนี้ก็ง่อยอยู่เดี๋ยวให้มันสูงอีกจักหน่อยแม่ก็จังจังสิตัดเนาะอันนี้เนาะ นี่อันนี้ก็สิไว้ลำพี่น้อง ไผ่อันนี้มันลำใหญ่พี่น้องมันนอใหญ่พี่น้องมันเสียแต่ แหนงมันหลายขนาดละถ้าแหนงมันน้อยๆนะโอ้ย ดีโพดเลย บ่คือยังไผ่ตรงไผ่ตรงนี่แหนงน้อยแต่ว่า ปีนึงจังสิได้กินครั้งนึงเนาะไผ่ตรงก็ได้ ไผ่ตรงมันบ่ได้ออกทั้งปีคือยังไม้ไผ่กิมซุงเนาะ ไผ่กิมซุงมันออกทั้งปีเบิ่งพี่น้องเบิ่งนอเล่า โอ้ยหนอใหญ่เด้นี่ พี่น้องว่า เบิ่งลำนี่ บ่โดนเลยพี่น้องว่า โอ้เบิ่ง แม่ก็ไว้หลายลำแล้วล่ะไม้แม่เนาะก็การที่ไว้ลำก็บ่ไว้หลายดอกกอหนึ่งก็ถ้ากอใหญ่ๆจังซี่แม่สิไว้ประมาณสิบลำพอสิบลำนี่พอเลย ให้มันห่างๆกันเวลานอออกมาเฮาสิได้ตัดง่ายๆพี่น้องแล้วมันก็นอเขาก็สิขึ้นดีขึ้นง่ายเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือการอันเฮ็ดหน่อไม้เนาะ แหนงก็พอได้กินอยู่เด้พี่น้องเรื่องแหนงมัน แต่บ่มีเวลาพี่น้อง ไปพี่น้องเดี๋ยวเฮาไป ไปตัดไม้ไผ่เขียวอีสานกันเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งแหนงนี่พี่น้อง พี่น้องเห็นแหนงบ่ พี่แม่สิซูมให้เบิ่งเด้อ เห็นบ่นี่เห็นบ่พี่น้อง เห็นแหนงแล้วบ่ นี่ต้มกำลังแซ่บเด้นี่อุปุกอีกปิกนี่ ต้มกำลังแซ่บเลยพี่น้อง ไปแม่สิพาไปอู้นี่แม่พาให้เบิ่งแหนงนี่อีกแหนงนึงพี่น้อง ป๊าด แม่ต้องใส่แว่นก่อน นั่นเห็นบ่พี่น้องแหนงมัน นั่น โอ้ แหนงหลายอยู่เดี๋ยวแม่พี่อีกพี่น้อง นั่น ต้องใส่ตะขอเกาะลงพี่น้อง เดี๋ยวแม่แล้วเวียกงานศพแม่ก็สิมาเกาะต้มเนาะพี่น้องเนาะ เกาะต้ม กอมันย้ายกอหลายปีแล้วมันก็ออกนอมีแต่นอใหญ่ๆงามๆล่ะเนาะพี่น้อง ไปเดี๋ยวแม่สิพาไปอันหัก อัน หักอ่าไผ่เขียวอีสานเนาะพี่น้อง เขียวอีสานแม่ที่บ่ อ่า ที่บ่ไว้ ยังบ่ทันได้ไว้ลำจะบ่ไว้ลำเนาะสิหักออกให้เบิดเลย อันที่มันขึ้นที่เราบ่เห็นก็ก็แล้วแต่แต่ว่าอันใดที่นั่นมันรกพี่น้องเรื่องของเรื่องที่ว่าบ่เห็น <coughs> มันรก แต่ อ่าเราก็สิบ่อยากไว้ลำล่ะแต่มันข ขึ้นไปแล้วก็แล้วเนาะ ไปแม่สิพาไปพี่น้อง เขียวอีสานก็พอได้กินเด้กอเดียวหนึ่งมันบ่มีที่ที่มันต่ำพี่น้องที่แม่น่ะมันต่ำปลูกนู่นปลูกนี่เขียวอีสานเนี่ยมีจักสิบกอเนี่ยโอ้ย พอเลยได้ขายได้หยังเลย อันนี้ก็เป็นคอกเป็ดเนาะเป็ดก็เดี๋ยวก็เบิดดอกเหลือสองตัวหนึ่ง งูก็จ้องกินอยู่ หกตึงๆเลยเห็นบ่พี่น้อง <laughs> เอ้ยหกแท้ๆหกแท้ๆนอเขาเจ้า เขียวอีสานกินแซ่บพี่น้อง กินแซ่บเขียวอีสานนี่กินแซ่บ หลายนออยู่พี่น้อง มาเดี๋ยวมา ตัดกันเลย พี่น้องดู โอ้ยพี่น้องว่า เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ลำบักยาวเลยบัดนี้ โอ้ มันหกมันบ่ได้เห็นมัน พี่น้อง พี่น้อง โอ้ย มีอีกบ่ ของไม่ไง มันหกมันแม่ก็ต้องใส่แว่นนะพี่น้อง <laughs> บ่ใส่แว่นก็มองบ่เห็นเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ เนี่ยพี่น้องกอเดียว <laughs> เบิ่ง โอ้มันยาวเบิดเด้อพี่น้อง แต่ยาวกินได้เบิดเด้ เขียวอีสานจ้ะพี่น้องจ๋า อ่อนๆเลยพี่น้อง ต้มทั้งเปลือกคือสิแซ่บพี่น้อง เปลือกไปเลย อ่อนเลย จะได้เข้าหม้อได้พี่น้อง เนี่ยพี่น้อง ต้มทั้งเปลือก แม่จะต้มทั้งเปลือกพี่น้อง ไว้ทา